เครื่องถนิมพิมพาภรณ์อันล้ำค่า แพรวพราวประดับกายเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี เมื่อครั้งคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย มหาวิหารจังหวัดลำพูน เจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ประดับเข็มกลัดอันเป็นเข็มกลัดพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ล้อมเพชร มีอุบะห้อยเป็นทับทิมสีแดง อมชมพู และมรกตสีเขียว สำหรับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทน พระองค์เมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปทั้งทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก กับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด สำหรับเข็มกลัดพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชุดนี้นั้นก็เคยปรากฏเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ประดับเมื่อครั้งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วด้วย